ค่า ค่าตัวนะครับแล้วก็ ค่าต่างๆรอสักพักนะครับท่านได้มาแจ้งแล้ว นะครับก็ มวยคู่นี้ไปกลับที่ มวยคู่นี้ไปกลับที่ เจ็ดพัน บาท ก็มีหลายท่านมาคุณโก้เอาบรรยายภาษาสวยหน่อย เอาคุกเอายกเดียวเนาะเอายกเดียว
โก้ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ครับผม
ขอไล่เรียงคู่มวยครับคู่มวยครับหลังจากย้อนยุคเสร็จครับจะเป็นคู่เพชรคมกริตกับตะวันฉาย ภูผากับซุปเปอร์บอย นะครับ สิบห้าเพชรคมกริตตะวันฉายสิบหกภูผาซุปเปอร์บอยสิบเจ็ด สิบเจ็ดนกเป็ดน้ำเพชรนำชัยสิบแปดซุปเปอร์นิว ฮ่องเต้เล็ก สิบเก้าเป็นเพชรเก่งกล้ากับขาวสนิท ยี่สิบซุปเปอร์โบ๊ทกับเดชฤทธิ์ยี่สิบเอ็ดเก่งไผ่เล็ก ซุปเปอร์บิ๊ก ยี่สิบสองกุหลาบขาวแกรมมี่ ยี่สิบสามรถถังพยัคฆ์สิงห์ ยี่สิบสี่เพชรฟ้าใสเพชรตะเคียน ครับตอนนี้เลยนะครับ
มวยคู่นี้ ทำการชก ห้ายก ฝ่ายแดงนั่นคือกู้ธรณี นะครับ สิทธิ์กำนันสุรสิทธิ์กำนันสุวิทย์น้ำเงินนี่คือ หนุ่มอบตสพันชาติเป็นฝ่ายขแมนะครับทางแดงเป็นฝ่ายกู วันนี้ขแมกับกูมาเจอกันบัด มวยคุณนี้สันไซคุณนาคุณเนี้ยเมละอ่อนคุมเด้อ นาวที่เจอกันเลยนะวาว เจอกูเท่านี้นะจะเลยนะไม่เต็มเต้า อัดเจอนับกัดพุงเลยนะอภิลักอะไร มวยทองดาวและมวยทองทุน ดักยิงกดสีน้ำเงินนั่นคือหนุ่มอบตซอพันชาติบัตร เจอกับกูธรณี ดักยิงเก่งบัว เออข้างโดยสีกระเซาสันสาย เจ็ดพันบาท ได้จะได้กี่ มวยคนนี้จะจบมันสะอาดจบมันมาก เอาจีทาเดิมพันกับโอปาไรเอรวันหรือปายางตะเบาสันสาย ก็ขอประชาสัมพันธ์แฟนบัตรแฟนมวยนะครับเราเหลือมวยอีกหลายคู่ นะครับก็ ท่านใดไม่ติดภารกิจการงานก็รอรอชมนะครับ วันนี้มวยสามสิบกว่าคู่ ยกที่หนึ่งเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ จะบอกว่าอายุมวยเนี่ยอยู่ที่ฝ่ายแดงครับ เป็นเกิดพศศูนย์เก้าครับ กู้ธรณีเกิดพศศูนย์เก้า ส่วนหนุ่มอบตเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบห่างกันหนึ่งปี หนุ่มอบตบอกว่าเบาไป แม่ แผลงลิ้นด้วย หมัดอีหง่า เข้าที่ท้องดังตับ สูสีครับ อ่า แข็งแกร่งทั้งคู่ครับปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย เราเนานะวรเจ้านะเจ้าจุนนาในพี่บุญเรานะเจ้าแผล กระเตงนาวแสบสายทองนาดาวากันแผลไปตั้งเลิกดู อ่อนจีไทยเลยจีกรีอย่างพี่ตั้งโกดู นี่ฮะมวยคู่อีปลาแปร แต่อีปลาแปรนี่ก็จะจะพารา ยิ้มนินเพชรยินดีนักจังฮะเลย ยกเบียร์ครับ ภาษากุยว่าเบียร์คือสองยกเบียร์ ไม่ใช่ยกเหล้ายกสุรานะยกเบียร์ ยกสองครับกู้ธรณีไฟแดง น้ำเงินคือ หนุ่มอบตสอพันชาติ ความหนาอยู่ที่กู้ธรณีครับ ยกที่สอง เอาค่อยๆย่างก้าวเดินไปครับ กู้ธรณีนี่ถ้าในอดีตก็ต่อยมวยแล้วไล่กับกุมารทอง นะครับแต่ว่า สถิติยอดชกนี่ประมาณร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบครั้ง ส่วนอบตหนุ่มพันชาตินี้ ห่างกันครึ่งต่อครึ่ง สถิติ การชกมวย หมัด ดูครับ อายุพศสิบ อายุห้าสิบเจ็ดปี ส่วนน้ำเงินอายุห้าสิบหกปี อีกสามปีก็ขึ้นทะเบียนรับผู้สูงอายุแล้ว มีเงินเดือนประจำนะ อ่า ฝั่งน้ำเงินนี่ก็มาเชียร์กันทุก ได้ใจหนุ่มอบตเนี่ยบอกว่าไม่เกรงไม่เก่งศักดิ์ศรีของกู้ธรณี ไม่เป็นไรบอกว่าหนุ่มอบตบอกไม่เป็นไร จดจ้องกันกลางเวทีขวางเวทีครับต่อยมาขวาไป ได้ผลเตะขวาต่อยขวา สมอางสิงห์สง่า นะครับ ผ่านไปแล้วสองยก โอ้นั่นเนี่ยนะสับสายโรนาวโรโบโรนันพอโรนันแสงโรตะวัน เออปราที่ใต้กระโบดยาวกันจะได้ อันแสง เออ เสียตุ้ยนะเป็น เสียตุ้ยไรทุเรียนนะ เป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับหนุ่มอบตสอพันชา นะกูก่อเป็นยังไง มวยย้อนยุค
เหลืออีกหลายยกเนาะ <laughs> อันนี้เข้าสู่ครึ่งทางแล้ว เป็นยกที่สามนะครับ ยังมั่นคงอยู่ครับทั้งฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินก็ชิงทำได้ดีครับ มาดูว่า ยกที่สาม อ่าอาจารย์โก้บรรยายภาษาสวยต่อมานั่งฟังอยู่
ยกที่สาม ถีบขวาไปที่ชายโครงครับ กู้ธรณี น้ำเงินก็เตะเว้ยไปครับหนุ่มอบต ให้น้ำให้เนื้อไปในยกที่ผ่านมา เรี่ยวแรงยังอยู่ทั้งสองฝ่าย ผู้ใหญ่ สามเอ็ด ทีมงานสมเด็จ ผู้ใหญ่ทองใสทับถนนบอกว่าวันนี้มาเชียร์เต็มกำลัง แม่ กู้ธรณีพระจันทร์หักโยกลงมาโดนซ้ายโดนขวา โดนซ้ายบนโดนต่อยซ้าย ต่อย ต่อยต่อยซ้ายต่อยยับซ้ายใหญ่ยับเขาตี ต่อยบนแรงมันก็ตีกู้ต่อย คนต่อเข่าขวาคนต่อ คนต่อ กู้ธรณี กู้ธรณีได้ไปดูว่าต่อเข้าไปไปเข้า กู้ธรณี ตีบน รุ่นพี่ รุ่นน้องห่างกันหนึ่งปี หนุ่มอบตนี่ก็ วันนี้ก็มาดีมาเต็ม อาศัยลูกเตะขวาออกมาขวา แต่กู้ธรณีลูกหมัดนี่ถือว่าสมบูรณ์ ยกที่สามครับ ถือว่ายังชมยังดูนะ หมดยกที่สาม แม่ท่านผู้ชมครับ นี่มวยเงินแสนเหมือนกันนะเนี่ย คู่ณัฐพลสิงห์จอมทอง กับฟ้าใหม่แล้วก็เงินแสน คู่โมเสดำกับนนทกิจแล้วก็มวยเงินแสน มาอีกคู่นี่หนุ่มอบตสองพันชาติ กับกู้ธนีนี่ก็มวยเงินแสนเหมือนกัน นะครับถ้าเปรียบเทียบในอดีต มวยทั้งคู่ก็จะประกบได้นะครับต้องส่องกล้องเหมือนกับเราส่องพระ <laughs> ส่องหาค่อยๆหาค่อยๆเขี่ย ค่อยๆสืบประวัติค่อยๆสืบสถิติ ค่อยๆสืบที่อยู่บางคนไม่รู้จักที่อยู่บางคนก็ไปขุดมัน บางคนก็ไปกรีดยาบางคนก็ไปปลูกหญ้า บางคนก็ไปรับจ้างรถขับรถไถ มวยคู่ย้อนยุค ผมนี่ต้องเหมารถนะ กับทีมงานไปตามทุ่งตามนากว่าจะได้มวยแต่ละคู่ ส่องกล้องหาอย่างไร นะครับเหลือแต่เสียเอาหม้อกระต่ายไปนั่งหามาต่อยได้ ยกที่สี่ ไปกับ เจ็ดพัน บาท กู้ธรณีฝ่ายแดง ยืนระยะได้ดีหนุ่มอบตแล้วก็กู้ธรณี ยกที่สี่ กู้ธรณีแดง หนุ่มอบตน้ำเงิน หนุ่มอบตได้ใจแล้ว ไม่เกรงกลัว กู้ธรณีมาเลยขึ้นแข้งซ้ายไปเลยทีหนึ่งแล้วก็ต่อยซ้าย หนุ่มอบตก็ได้ ต่อยซ้ายไปที ก็เตะวืดไปก็กู้ธรณี ก็ยังเป็นฝ่ายสืบแล้วก็ถีบขวาไปทีกู้ธรณี กู้ธรณี ยับด้วยหมัดซ้ายกล้องธรณีก็ถอยกลับ ขึ้นขวาแล้วก็ต่อย ต่อยขวา หนุ่มอบตเนี่ยย่ามใจแล้ว เตะขวามาทีแล้วก็ต่อยซ้ายกู้ธรณีเตะขวาต่อยซ้ายยิ้มแฉ่งนะกู้ธรณี บอกว่าไม่กลัวต่างคู่ต่างว่าไม่กลัว อาวุธออกมาเลยเตะขวาไปที หนุ่มอบตหนุ่มตอยืนระยะได้ อ่า ลูกหมัดนี่ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่ กู้ธรณีจิ้มหมัดซ้ายไปที เตะขวาไปที ยกที่สี่ หนุ่มอบตใจดี ใจสู้กู้ธรณีก็ ถือว่าเป็นมรสุมใหญ่ หมดยกที่สี่ เราต่อยห้ายกนะครับต่อยสองพักสอง นะครับจะไม่เหมือนคู่ปกติฉะนั้นก็เรียนให้แฟนหมัดแฟนมวยได้ทราบด้วย
สามสิบปีผ่านไป ฝีมือยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทั้งสองคู่ทั้งสองท่านนะครับขอเสียงตบมือให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายด้วยครับผม นี่แหละเขาว่าย้อนยุคแต่ว่าการต่อสู้บนเวทีบนสังเวียนนั้น
ครับ อ่า
บ่มีย้อนยุคนะครับมีแต่ล่ำนาไปเรื่อยๆนะครับผม
ล้ำหน้าไปเลย จริงๆนี่เราตอนแรกว่าจะใช้มวยคู่หยุดโลก กู้ธรณีก็เลิกต่อยมวยเมื่ออายุสามสิบสี่ปี ลบหกเจ็ดก็สามสิบ สามสิบสามปีนะครับที่ไม่ได้ต่อยมากู้ธรณี หนุ่มอบตนี่ปีนี้ได้ต่อยหนึ่งครั้งที่งานลอยกระทงตำบลพิงพวย นะครับชนะอดุลศักดิ์ สวนนาไทยทองดีมานะครับได้เคลื่อนไหวหนึ่งครั้งครับ สำหรับหนุ่มอบต แต่กู้ธรณีนี่ร้างมาสามสิบสามปี นี่ จุดจุด เอาเลยครับทั้งคู่ ใส่แข้งขวาไป ต่อที่และลึก โกธรณีนะอาศัยลูกผลัก ลูกผลัก จึ๊กจึ๊ก อาเจ้า จะเจ้าที่ ที่เจ้าได้ไกลมาจ้ะ เดี๋ยวไทยมันกิเลสนะ เดี๋ยวนะสนใจพระพนองนะบังออกที่งอซอเดกูธรณี ต่อยมา ต่อยขวา กูธรณีก็เป็นลูกตอเป็นฝ่ายเดินก็ต่อยขวา ลูกตอขยับสืบทางไปกู้ธรณีจดจดจดจ้อง หลบจับลูกตอเตะขวาแล้วก็ต่อยขวา กู้ธรณีก็ออกหมัดขวามาขยับก็เตะขวาต่อยขวาทีนึง ไม่ล้มนะ เสียดายกู้ธรณีอาศัยลูก อาศัยลูกน้ำหนักเยอะแรงเยอะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก มาเลยกู้ธรณีหนุ่มอบตเดินนะครับหมดยกสุดท้าย อ่านะครับ เบิกแนนเม เบิกแนนที่ระดับพันเสวายนะ นักมวยดังในอดีตจากนั้นระดับรุ่นน้องพันเสวายขอโทษขอโพยเออ
อ้าว บนเวทีคือสังเวียนนักสู้
ชนะเลยก็เออ
เมื่อระฆังจบยก
อ่า
สังเวียนนักเพื่อนครับผมขอเสียงตบมือกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
กับก็ ต้องขอบคุณแฟนมวย ขอบคุณ